แหวนแก้วปวกแดงสหชาติร่วมกับปวกเขียวจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 1.6 คูณ 1.9 เซนติเมตรค่ะ ขนาดเม็ดกลางๆ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบลวดลายฉลุลายไทย สวยงามล้อมรอบเม็ดเลยนะคะ แหวนวงนี้มีเนื้อแก้วที่สวยค่ะ มีปวกแดงที่เป็นสีแดงเข้มๆเลยนะคะ และยังสหชาติร่วมกับปวกเขียวที่เป็นสีเขียวเข้มด้วยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเรานำมาต้องกับแสงนะคะ กลิ้งไปมาเราก็จะเห็นค่ะว่าทั้งปวกแดงและปวกเขียวนะคะ เขาจะสะท้อนสีแดงสีเขียวออกมาให้เราเห็นชัดเจน บางมุมก็จะเป็นสีอ่อนและสีเข้มตามแสงที่สะท้อนเข้าไปในเม็ดแก้วค่ะ แก้วปวกนะคะ ถือว่าเป็นหินมงคลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยค่ะ ใช้เวลาที่สะสมพลังนับร้อยนับพันปี จึงรวมเอาพลังธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไว้อย่างสมบูรณ์นะคะ ภายในเม็ดแก้ววงนี้ มีทั้งปวกแดงและปวกเขียวค่ะ ปวกแดงก็จะหมายถึงพลังแห่งโชคลาภความรุ่งเรือง ส่วนปวกเขียวนะคะก็คือพลังแห่งความสมดุลสุขภาพความอุดมสมบูรณ์ จึงมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่า ถ้าหากท่านใดสวมใส่แก้วปวกเขียวปวกแดงนะคะ ก็จะช่วยเสริมโชคลาภการเงินการงานให้เจริญก้าวหน้า ช่วยเปิดเส้นทางความสำเร็จ ช่วยดึงดูดโอกาสและเมตตาจากผู้คนค่ะ ช่วยส่งเสริมสุขภาพกายใจให้มีความแข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวเหมือนพลังธรรมชาติที่สถิตอยู่ในแก้วค่ะ อีกทั้งยังช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้าย ป้องกันภัยคุ้มครองผู้สวมใส่ให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายค่ะ ยังมีความเชื่ออีกนะคะว่า หากใครที่ทำธุรกิจการค้าหรือแม้แต่คนทำงานประจำการมีแก้วปวกแดงปวกเขียวอยู่กับตัว เปรียบเสมือนพกพาเครื่องรางที่ช่วยเปิดทางให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ และแหวนวงนี้นะคะเขามีความสวยงามโดดเด่นทั้งตัวเรือนแล้วก็เม็ดแก้วค่ะ ตัวเรือนทำด้วยงานฝีมือที่ประณีตมากๆเลยนะคะ มีความแข็งแรงทำให้ชูเม็ดแก้วให้โดดเด่นขึ้นมาอีกค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องประดับนะคะ แต่คือมรดกทางจิตวิญญาณที่จะอยู่คู่ผู้ครอบครอง และส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ หากท่านที่กำลังมองหาเครื่องรางที่มีพลังจริง ทั้งยังช่วยเสริมโชคลาภปกป้องคุ้มครอง และยังเป็นศิลปะที่ควรค่าแก่การครอบครองนะคะ แอดมินขอแนะนำแหวนแก้วปวกแดงสหชาติปวกเขียววงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งความสวยงาม ทั้งอิทธิคุณที่โดดเด่น และทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจจะจับจองแหวนวงนี้ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้แอดมินจะหาของดี หาของสวย หาของแท้จากบ่อโป่งหลวง มาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ